พอเห็ดปวกพี่น้อง พอออกหลายเลยพี่น้อง เฮ้ย ทางนี้กับพี่น้อง ป้า มีดอกจุ่มๆพี่น้อง ป้าพี่น้อง โอ้ ป้าหมู่ใหญ่เด้อ ป้าพี่น้อง ป้าพี่น้องทางนี้กะ มีทั้งดอกจูมดอกบานพี่น้อง สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวจร Channel พี่น้อง มื้อนี้บ่าวจรก็ออกมาไฮ่มานาคือเก่าเนาะ ก็สิไปหาเห็ดปวกพี่น้อง มื้อนี้อ้ายเพิ่นก็หามาก็ได้หลายเนาะ ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นเอามาแต่ไสพี่น้อง มื้อนี้บ่าวจรก็สิลองไปหาเบิ่งเนาะ บ่ฮู้ว่าสิหมานหรือบ่พี่น้อง โอเคพี่น้อง เดี๋ยวเราไปเบิ่งไปชมกันเลย นี่เนาะพี่น้อง เห็ดนะกะ อันนี้อ้ายเพิ่นหามาเนาะ หว่างเช้านี่ก็ได้หลายเลยพี่น้อง โอ้ แม่เพิ่นก็กำลังใส่ถุงไว้เนาะ เพิ่นสิเอาไปขาย เพิ่นไปหาแต่เช้าเพิ่นบอก
หาแต่เช้า
ดอกบานดอกจูมพี่น้อง
บานดอกจูมมีเบิด
เห็ดปวกออกหลายขนาดพี่น้อง บ่าวจรก็สิลองไปหาเบิ่งเนาะ มื้อนี้ว่าสิได้หรือบ่ กำลังใส่ถุงเนาะ อันนี้เจ้าขายถุงเท่าใดนี่
10,000
ถุงละ 10,000 เนาะพี่น้อง ก็ประมาณ 30 บาทเนาะ ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้อง ตอนนี้แม่เพิ่นก็ใส่ถุงก็ใกล้สิแล้วเนาะพี่น้อง โอ้ ได้หลายถุงเติบเนาะ ฮอดบ่ 10 ถุงนี่
10
ป้า ถุงพี่น้อง เฮ็ดได้เงินเป็นแสนแล้วเนาะ เฮ็ดอ้ายเพิ่นหามาพี่น้อง บ่าวจรก็สิลองไปหาเบิ่งเนาะ ว่าสิได้หรือบ่ ว่าสิหมานคืออ้ายเพิ่นบ่เนาะ ตอนนี้เฮาก็กำลังสิย่างไปหาเนาะพี่น้อง บางคนก็หาขุดจิหล่อไปนำเนาะ บ่าวจรก็สิไปหาเบิ่งเห็ดเนาะพี่น้อง บ่าวจรก็บ่ได้ขุดนำเขาเนาะ เพราะว่าเมื่อวานนี่ก็แม่เพิ่นก็ขุดเนาะ บางเช้านี่อ้ายเพิ่นหามาอยู่ตามสายห้วยเนาะพี่น้อง เพิ่นได้หมู่เดียวป๊าด ได้เต็มกระต่าเนาะพี่น้อง บ่าวจรก็สิลองมาหาเบิ่ง ที่ว่าพ้อคือเพิ่นบ่จัก ถ้าคนฮู้ว่าเห็ดปวกออกนี่ป๊าด คือสิพากันหลั่งแห่ลงมาเนาะพี่น้องจากบ้าน บ่าวจรก็เลาะหาจนเมื่อยเนาะพี่น้อง ก็ยังบ่พ้อเห็ดพ้อดอกเนาะ ก็บ่ฮู้ว่าอ้ายเพิ่นเอาแถวใด เพิ่นว่าอยู่ตามห้วยเนาะพี่น้อง บ่าวจรก็หาเบิ่งตามห้วยก็บ่เห็นเนาะ ก็นั่งเซาเมื่อยพี่น้อง ก็สิลองหาเบิ่งอีกเนาะ ว่าเผื่อมันพ้อพี่น้อง เผื่อได้เห็ดเนาะ กระต่าเปล่าพี่น้อง ยังบ่ได้เห็ดพ้อดอกซ้ำเนาะ <laughs> นี่ก็เป็นน้ำพี่น้อง น้ำก็ถือมากินน้ำ ห่อข้าวมากินพร้อมเนาะ เพื่อหิวพี่น้อง ยังบ่เห็นเห็ดพอ ก็หาเลาะไปเรื่อยๆเนาะพี่น้อง อันนี้เห็ดหยังเนาะนี่ น่าจะเป็นเห็ดหูลิงเนาะพี่น้อง เห็ดตัวดอกใหญ่ๆน่ะเนาะ อันนี้ดอกมันกำลังสิใหญ่เนาะ ก็น่าสิกินได้เนาะพี่น้อง หาจนเมื่อยหาก็ได้เห็ดดอกเดียวพี่น้อง ย่างเลาะจนขาซาก็ยังบ่พ้อเนาะพี่น้อง โอ้ย พ้อให้นี่กว่าจากหมู่ เบิ่งดูอุ้มนี่เจ้าว่าเห็นบ่จัก เห็ดละว่านี่ ป๊อ มาพ้อเลยพี่น้องบัดนี้ ป๊อ พี่น้อง พี่ทางพี่กะ ป๊อ มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว อ๋อ ดอกจุ่มๆก็มี อ๋อ
นี่นะ มาเก็บเห็ด
หมู่ใหญ่เติบเนาะ
พอได้แกงกินกลางเว็นนี่แหละ
เออ พี่น้อง มาเก็บเด้อฮะ
อย่ามาเก็บมันเลยมา
เออ พี่น้อง หมู่ใหญ่เติบเนาะ อันนี้เห็ดปวกหยังนี่
เห็ดปวกดำ เห็ดปวกดำ เห็ดปวกขาว
เห็ดปวกหยังอานี่
เห็ดปวกนั่น เห็ดปวกอันจอมดำจอมขาว
เห็ดปวกจอมดำจอมขาวเนาะ
โย่ บ่ไงน้องมึงนะ
อ๋อ
โอ้ย เองว่ะ สิหายาก
อ๋อ นี่ดอกจุ่มดอกบานเนาะ
เก็บเนาะ
โอ้ ทางฝุ่นกะ
โอ้ย
น้ำเกาะละ
อ้ายบัดแฮงเว้าคนงามพอ งามได้ได พอได้แกงกินนี่
เก็บมาแกงกินตอนเพล
แกงกินตอนเพลน่ะลูก
โอ้ บ่ได้เอามีดมาซ้ำเนาะ
ไปที่แล้วเห็ดออก ต้นบ่ย่างฮบโคก
ย่างเลาะฮอบโคกบ่พ้อพี่น้อง มาพ้ออยู่นี่เนาะ
มาพ้ออยู่นี่
หมู่ใหญ่ๆเนี่ยหมู่เดียวพอเลยพี่น้อง
นี่น่ะ
ลองไปดูแถวๆนี้ขึ้น เอาไปเก็บ
ออกโคกซ้ำเนาะ นี่พี่น้อง
โอ้ มันจะลูกขาดเนาะ ขุดเอาบ่
ขุดเอากองขุดเอา เหยียบนั่นก็ถึงมือมัน
ดอกนี่กะ
หมู่ใหญ่ได้เห็ดอันนี้
เนาะ คุณน่ะ
ใช่ ทางไหน โอ้ ทางผู้ก็มีเนาะ ออกมาออกสิอุ่มน้ำซ้ำ
เก็บอ่ะ พี่น้องเอ้ยเห็ดออกแล้ว
หมูใหญ่เติบเนาะ พี่น้องดอกจูม
เบิ่งขี้จิ้มให้
จิ้มเด้อ
มันเหยียบมันบ่รู้จัก ถ่ายกล้องอะไร
<laughs>
เหยียบไปเห็ด
เฮ้ยก็
น้ำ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 โอ้ยบุบ่ได้
น้ำก็พี่น้อง โอ้ ออกใส่นะ
นี่แหละ เดี๋ยว
พี่น้อง มาหาเห็ดกับบ่ถือมีดถือเสียมมาพี่น้อง อ๋อ ดอกนี่ก็ โอ้ มันออกหมู่ใหญ่เติบเด้อนี่
ใหญ่เลย
ต้องห่วงแล้วต้องเฮ็ดนี่ก็
พี่น้อง แม่เพิ่นก็เอาไปขายเนาะรอบหนึ่ง
โอ้ย การบ่เหยียบเห็ด อ๋อ แปรบ่เลยนะ
แม่นี่แล้วน้องมึงเหยียบอยู่แล้ว
เออ จีบเอา
หาเบิ่งดีๆ เด้อ ให้มัน
หาอะไรนะก่อนลูก
ใบตองปก ดอกจูมมันบ่ค่อยเห็นมันได้ส่ำใดส่ำหนึ่ง
พูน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 ทั้งอุ้มจับกันกูเอาให้
ดอกนี่มันจูมเลย ส่ำใดส่ำหนึ่งบ่เห็นมันเด้อเนี่ย พี่น้อง นี่ก็
เอาขึ้นเอา
บ่ได้ตีนมันซ้ำเนาะ ดอกใดบ่เห็นก็เหยียบไปเนาะ
เหยียบนั่นก็มี
นี่พี่น้องเห็ดเฮากะ มาพ้อเห็ดหมู่เดียวเนาะ ได้พอแกงอยู่เด้อพี่น้อง กระตาบ่จอนเนาะ อันนี้กระตาอาเพิ่นพี่น้อง อาเพิ่นก็ได้หลายเติบเนาะ เห็ดหมู่เดียวกันเนาะพี่น้อง มาได้พอแกงกันเด้
ได้พอแกง
ไปหาเห็ดไปนำ หาขุดจิหล่อไปนำเนาะพี่น้อง บ่จอนกับบ่ได้ขุดดอกเนาะจิหล่อกะมาหาเห็ดอย่างเดียวมื้อนี้ ย่างฮอบโคกพี่น้อง มาพ้อเห็ดหมู่เดียวเนาะ ตัวใหญ่บ่ ได้จักโตล่ะ ได้แล้วบ่
ร้อยนี่แหละ
ได้แล้วบ่เครื่องของ รอหาเบิ่งแถวคืบนี่ก่อนพี่น้อง เผื่อพ้อเนาะ ป๊าด พี่น้องมาพ้ออีกแล้วพี่น้อง พ้อเห็ดปวกพี่น้อง ป๊าด ออกหลายเลยพี่น้อง เฮ้ย ทางนี้กับพี่น้อง ป๊าด ดอกจุ่มๆ พี่น้อง ป๊าด พี่น้อง โอ้ ป๊าด หมู่ใหญ่เด้อ ป๊าด พี่น้อง อ๋อพี่น้องทางนี้กะ อ๋อ มีทั้งดอกจูมดอกบานพี่น้อง มาเก็บเห็ดผัดบ่ถือมีดถือเสียมมาเนาะพี่น้องโอ้ย แม่นซาด ดอกจูมก็เอายากพี่น้อง แต่ บ่ได้แล้วตีนมันพี่น้องมันนี่ มานครับพี่น้องมันนี่มาพ่อเห็ดปวกโมใหญ่ซ้ำเนาะ พี่น้อง โอ้บ่ได้ซ้ำพี่น้องตีนมัน เสียดายเด้ มาเด้อพี่น้องเก็บเห็ดปวกนำกันเด้อ หลายคักพี่น้อง มีทั้งดอกบานดอกจูบเนาะ ดอกนี้ง่ายครับพี่น้อง โอ้บ่ได้ตีนมัน เขาก็สิเก็บของไว้ก่อนเนาะ อยากให้ซัพพอร์ตเพิ่นมาเห็นเด้เนาะนี่เนาะ เพิ่นคือสีม่วนคัก อันนี้สิเป็นเห็ดที่บ่าวจรเก็บไว้เนาะ เก็บกองไว้พี่น้อง บางดอกก็กำลังจุ่มๆพี่น้อง มาพี่น้อง โอ้คักเลยพี่น้อง โอ้ยเสียดายบ่ได้เอามีดมา บ่ได้ตีนมันซ้ำ ตอนนี้ก็เก็บแล้วเนาะพี่น้อง พา เกือบแต่เห็ดเต็มกระตาเนาะพี่น้อง มีทั้งดอกจูมดอกบานเนาะ หมู่นี่ก็ใหญ่เติบเนาะพี่น้อง บางดอกบ่าวจรก็หาบ่เห็นเนาะ บางดอกจุ่มๆก็มันใบไม้ปกไว้ บางบ่าวจรก็เลี้ยวบ่เห็นเนาะ เสียอย่างเดียวพี่น้อง เสียบ่าวจรบ่เอาเสียมมาเนาะ บ่เอาเสียมบ่เอามีดมา ได้แต่ดอกมันเนาะ ตีนมันบ่ได้เนาะพี่น้อง หักเพิ่นเนาะ ได้เห็ดแล้วพี่น้อง บ่าวจรก็สิหาเลาะไปต่อเนาะ เพื่อพ้ออีกพี่น้อง แม่เพิ่นกับน้องก็เลาะหาขุดจิหล่อเนาะพี่น้อง แม่เพิ่นก็ได้เห็ดบ่นี่ จะไปเก็บอยู่ไสนี่
เก็บนำทางมานี่แหละ
มีแต่ดอกจุ่มๆเนาะพี่น้อง เห็ดปวกออกเด้อ บ่าวจรก็สิหาเลาะเมือเนาะพี่น้อง ก็
เอาตัวนี้เอา
สิเมือหาปลาต่อเนาะ
เอาตัวนี้
แม่เพิ่นก็สิไปหาขุดจิหล่อต่อ เลาะไปเลาะมาก็มาพ้ออีกเลยพี่น้อง ป๊าด คือมามานแท้มื้อนี้ ป๊าด พี่น้อง มันจนบานเบิดเนาะ ออกหลายเลยพี่น้อง โอ้ย ได้อยู่บ่ตีนมัน โอ้ย หักเลยพี่น้อง เสียดายเด้ โอ้ย บ่ได้สำหรับตีนมัน ดอกนี้จุ่มคักเลย โอ้ย บางดอกก็ถืกขอนไม้ปกไว้เนาะ โอ้ย บานเบิดเลยพี่น้องเอ้ย ออกหลายมื้อเลย ทางนี้ก็ พี่น้องทางนี้ก็ ป้า บ่าวจรคิดว่าเบิดแล้วเนาะ ยังมีอยู่เนาะพี่น้อง โอ้ มันออกกระจายกันไปเนาะ พี่น้อง บานเบิดแล้วเนาะ โอ้ ก็มาพ้อตอนจุ่มๆนี่คือสิคักเนาะพี่น้อง โอ้ บางดอกอะจุ่มๆ ทางนี้ดอกจุ่มๆเลยพี่น้อง อยู่นี่ดอกใหญ่เด้อ อยู่นี่ ดอกนี้กับพี่น้อง มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เก็บเห็ดปวกนำกันเด้อ แต่ม่วนหลายพี่น้อง มาพ้อผู้เดียวซ้ำเนาะ มาพ้อผู้เดียวก็เก็บคนเดียวเนาะพี่น้อง คนอื่นก็ไปเบิดแล้วเนาะ ตอนนี้บ่าวจรก็เซาเก็บเห็ดแล้วเนาะพี่น้อง เห็ดเฮาก็ได้หลายเติบเนาะ เกือบเต็มกะต่าพี่น้อง ถ้าบ่บานถิ่มนำนี่เต็มกะต่าเนาะพี่น้อง อ้อ เมื่อยหลายพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่เสียเที่ยวเนาะที่บ่าวจรมาหา ปวดอยากมาหาแต่เช้าพุ้นเนาะพี่น้อง เห็นอ้ายเพิ่นได้เนาะ มื้อนี้ก็บ่เสียเที่ยวเฮา ก็ได้หลายเติบเนาะพี่น้อง โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็บ่าวจรก็สิขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ มักก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งให้บ่าวจรนำเนาะ เพื่อสิมีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆออกมา สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้อง สบายดี สวัสดีพี่น้อง